เออไอ้ชี้
ไม่พาไปตายหรอกนะ
เหี้ยเนี่ย เฮ้ย เราจะพากูเลี้ยวทำไมเนี่ย ร้านอะไรไม่รู้ยิงไปก่อนเออ ฮะ ขับดีๆดิเฮ้ย
ก็ขับดีแล้วนี่
ไอ้เหี้ย
หรือไม่จริง
เอ้ยขอโทษ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นรถเลย
เอ้ยเมื่อกี้เห็นรถป่ะ ไอ้เหี้ยจะพูดเหมือนกูทำไมเนี่ยกูรู้ว่ามึงคิดเหมือนกูด้วย เหี้ย
เองคิดอะไรของเอง รถส่วนใหญ่มันก็มีพวกรถกากๆอย่าขับเลย
กูรู้ว่ามึงคิดอะไร เอ้ยอันนี้รถนี้ผมซื้อมาเองนะครับ
เออ ซื้อไปก็ซื้อไปเองเหอะแม่งถูกเป่งเลยเฮ้ยเงิน3 ล้านแล้ว นี่นะครับเงินผม3 ล้านแล้วนะครับ
ก็ซื้อห่อแล้วไปกับกูดิ
ฮะ
ซื้อห่อแล้วก็ไปด้วยกันดิ
จะซื้อฮอเหรอ
เออ
ถ้าไม่เอาเดี๋ยวฮอเดี๋ยวค่อยเก็บเงินฮอแค่เท่าไหร่เอง
ว่าจะเอารถสปอร์ตนะ
270,000เอง จะเอารถสปอร์ต
หรือว่าจะเอาเรารถสปอร์ตดีวะ โอ้มึงจะพากูไปไหนเนี่ย
เออก็ไม่รู้สินะเราเล่นพาไปคิวคน นี่นะครับผมจะพาไปคิวคนนะครับ
แล้วมึงรู้เหรอว่าคนอยู่ไหน
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับพูดแต่เพื่อนนะครับไม่ค่อยคุยกับตัวเองหรอก
ไม่ค่อยเก่งแต่ ไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้
กูนี่ร้องไม่ได้
ย เมื่อกี้มันเบรกไม่อยู่ไง
รถกู มึงอะเลี้ยว
พูดง่ายเลยคือไม่ได้กด
ไม่เป็น
spacebar กดตัวถอยไงกดให้มันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใครเก๋าใครเก๋าใครซ่าเนี่ยอย่าต้องพี่ยังไงเนี่ย เออน้องขับไป
นะ <laughs>
น้องขับไป
โอ้
โอ้ พอมึงตาย พอมึงตาย เออ
โดนทำไม
ไอ้เหี้ยตายเลยกู แม่ง
<laughs> เอ็งโดดลงรถทำไม
อุ้ยเหี้ยกูได้ปีกที่อะไรไม่รู้ตั้ม
ฮะ
กูได้ปีกที่อะไรไม่รู้
ฮะได้อะไรนะ
ได้ปีก
ปีกเลย
ดำๆ
ตัวเองเหรอ
เออ เอ็งอยู่แถวไหนเนี่ย
เออ
เก็บของไว้ด้วย
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ <laughs> โดดหาพี่เหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สูงขนาดนั้น นี่นะครับ
มึงอยู่มุมไหนอ่ะ
แล้วก้อนซิตี้ได้เสียสังขารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้
โอ้ย
ย
เดี๋ยวเอาของไปให้แล้วกัน
แม่งลงอันดับเป็นที่6เลยเนี่ย
ฮะ
กูลงอันดับเป็นที่6เลย
<laughs> ก็เวลากันคงอยู่มันหมดไง พูดสมัครใหม่อีกแล้ว
กูสาอยู่เป็นคนที่2ไอ้เหี้ย
ของน้ำเก็บให้บางอย่างนะเว้ย
ตายเป็นคนที่6 ปืนนะเก็บไว้
เออปืนนะเก็บไว้ให้
ชุดไม่ต้องเก็บหาใหม่ได้ นี่ชุดเก็บโครงกระดูกไว้หน่อยชุดโครงกระดูกชุดเดียวพอ กลับไปเจอกันที่ฐานปะ
กลับเจอกันที่บ้านอ่ะ
เองก็ซื้อรถสปอร์ตกลับไปแล้วกัน
โหยไอ้นี่แม่งเก็บเต็นท์มาด้วยเก็บมาทำอะไรฟะ
เรียกรถมา นี่ทำไมมันไม่มีแล้ววะ
ไม่มีแล้ว
ตอนแรกมันยังมีอยู่เลย
โอเคนะครับผมการขับรถของผมมันสุดยอดนะครับ
สุดยอดห่าอะไรพากูไปตายเลย
อ้าวเก่งกระโดดลงไงกันใช่ไม่ได้
กูไม่น่ากระโดดเลย
แม่งฝ่าย เพื่อนผมมันฝ่ายนะครับ โอ้ยนี่แม่งเอา MP5 มา2กระบอกบ้าไปแล้วสไนแม่งก็เอามา2กระบอก
ฝ่าย
ไม่เก็บให้หรอกสไนมันได้อยู่แล้ว
มันลกมันลก
อ้าวแม่งเรียกรถเก็บอีก แล้วตูจะออกไงเนี่ย ช่างเถอะครับ ผมก็มี
เองก็ซื้อฮอไปดิ
ผมก็มีนี่นะครับ สีแดงแป๊ด
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วมึงคิดทำอะไรเครื่องบินเครื่องบินเหรอ
ฮะ ก็เครื่องบินจิ๋วไง ใครจะขับรถไป
กูเนี่ยกูจะขับรถกลับไทย
อนาแถวจริง
เอาด่ากูนาทา
ข้ามน้ำมาได้ไงฟะเนี่ย กะจะลงแบบไม่ชนอะไรนะ โอเคนะครับมาทางนี้นะครับ
ไอ้เหี้ย แม่งเกลียดมึงเลย พากูตาย
เอ้าเก่งกระโดดลงทำไมอ่ะแม่งชอบกระโดดลงจากรถ บ้า
กูเป็นเด็กแว้นเก่ามึงเข้าใจอะ
โดดลงจากรถ
มีอะไรก็โดดมีอะไรก็โดดเข้าใจอะ
โดดทำอะไรวะโดดเหยียบตะปูเหรอ โดดเหยียบตะปูตายเหรอ อันนาถว่ะ โอเคตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะถึงฐาน ถึงบ้านของผมนะครับ บ้านของผมนี่ก็นะ มันก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่หรอกนะถ้าเกิดผมเอาคลิปนี้ลง YouTube อ่ะนะ แล้วมีคนเล่นแล้วไปเจอนะ ได้โปรด อย่าโดนะครับ
ไอ้เหี้ยกระตุก
เดี๋ยวนะครับ
มันกระตุกเป็นช่วงวะ
เฮ้ยเวน
เจอคนเหรอ
ตกดิ
ว่าเจอเวลูนี่เลย
ลงไปเลยแล้วกัน
ตามถ้าเองเจอเวลูนี่เองจะทำอะไร เอาเงียบ เงียบ ยิงคนเหรอ้ตั้ม
โอ ตายเลย
ยิงคนเหรอ โอ้กระจอก
ตายห่าเลยครับอุ้ยปีก
ของกู
เห็นปีกแล้วครับ
ไอ้เด็กกูได้ปีก
ตรงนี้เป็นไอ้นี่นะครับ
เซิร์ฟแหลกมาก
เป็น เรียกว่าไงอ่ะเป็นฐานของผมนะครับ ผมอยู่กับมังกรที่นี่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนผมก็เข้ามาอีกนะครับ
รอดัก
ขอบอกนะครับตรงนี้เป็นฐานของผมนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยว่าตรงนี้คือฐานผม นะ
แล้วไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็มายึดหรอกไอ้ห่า
ยึดไม่ได้หรอกโธ่
คิดว่าตัวเองกากแค่ คิดว่าตัวเองเก่งไง
เปล่า อย่าเกรียนแล้วกันนะครับผมไม่ชอบนะครับ นี่เป็นของผมนะครับ
มันชอบเกรียน ผมมีเกรียนบ่อยๆชอบ
เฮ้ย ผี เดี๋ยวถือขวานก่อน ทราบ
ไอ้ต้าเมงถึงบ้านแล้วเหรอ ถึงไวจังไอ้เหี้ย
แต่ไม่เหมือนเองนะเว้ย
ขับรถสปอร์ตไม่รู้รถสปอร์ตไปก็ไวดิ
ช้าเฮ้ย
<laughs> เจออีกแล้วคนเนี่ย
แม่งเจอคนว่ะ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมเจอคนนะครับ
คนมาดักปล้นฐานมึงก่อน
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับแม่งขับรถผ่านไปเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าไอ้กรขับมานะครับ สองชื่อแล้วแม่งไม่ใช่นะครับ ขับดิฟไปไหนแล้ววะ
เข้าเกมมาแล้ว
มันหายไปแล้วนะครับ
กูขี่รถไปแล้วอย่ายิงกูก็แล้วกัน
จ้า
ถ้ายิงนะนัดเดียวจอดนะมึง โอ้ย ไอ้บ้ามกี่โมงแล้ววะ
ไม่รู้ดิ
โอ้วันนี้ว่าจะไปตัดผมดู ผมยาวแล้ว โอ้ ผมมันยาวเกินมันดูเลอะเทอะรกๆตัดออกมันพอดีพอดี เนาะ
ผมเห็นคนนะครับ
เพพูดเรื่องเดียวกูเลย อย่าเลย
หัวแตก
คิวคนได้เหรอ
แบนดิตเลย
เองนะ
กลายเป็นแบนดิตแล้วนะครับนี่คือเวลาการเป็นโจรนะครับ
ไอ้โจรกูไม่คบกับมึงแล้วไอ้เหี้ย มันจะเปลี่ยนชุดเองเหรอ มันเป็นไงเวลาเป็นโจรอ่ะ ฮะตั้ม
แป๊บแป๊บแป๊บ F10 F10 อาวุธ ซื้อไว้ก่อนนะครับ
ตื่น
ซื้อไว้ก่อน
เอ้ยตั้มทำไมหา Barrett ไม่เห็นเลยวะ
ฮะ
ไม่เห็นมี Barrett เลย ไอ้ตั้มมึงรวยอ่ะ ตั้มกูไม่ไปแล้วอ่ะ
ว่า
มึงมีศึกหนักใช่ไหม
เออก็นะ
งั้นเราขาดกันเพื่อน
เอาศพหายเลยครับ ช่างมันนะครับเราคิวคนไปแล้วนะครับ3 คน
เย็ดเข้อย่าคิวกู
เมืองนี้นะครับขอบอกนะครับว่าคนเล่นเยอะมากที่นี่นะครับ
อุ้ย ไอ้ตั้ม
ว่า
กูเจอคนไอ้เหี้ย
ที่ไหน
ขับผ่านหน้ากูกูหนีได้เหี้ยเย็ดแก
มันอยู่ตรงไหนอะ
กูรีบกลับไปฐานแล้วแหละ ไอ้ตั้มกูมาแล้ว
อยู่ไหนของเองฟะ เอ้าเวน พุ่งเลยครับ
ฉี่พุ่งแล้วเหรอ
ฮะ
ฉี่พุ่งแล้วเหรอ
เอออ๋อ <laughs> รู้แล้วครับ
มาแล้วมา อุ้ยเฮียใครโดดร่มมาวะตั้ม
ฆ่ามันดิ
ไอ้ตั้มกูมีแต่สไน
อะไร ซื้อกระเป๋าก่อน
ไอ้ตั้มมันไปไหนแล้ว
จะไปรู้เองเหรอเนี่ย
ยิงไม่นัดหนึ่งว่ะ
ตายไหม
ไม่ตาย แต่มันขี่รถสปอร์ตหนีไปว่ะ ยิงไม่นัดเดียวเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เป็นแบนดิตอยู่แป๊บนึง
แม็กดินี้อาจจะฆ่ากูได้นะ
มันก็เป็นโจรอ่ะ
อีกโจรเลย
<laughs>
ความเสียงหรอก แต่ว่า อุ้ยศพใครวะเนี่ย
ที่ไหนอะ
ศพใครอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงฐานเลยข้างบนฐาน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มึงโดนไปหมดแล้ว ไอ้เหนื่อยไอ้ตั้ม เมื่อกี้เห็นคนมันลงมา
เดี๋ยวรีบไป
ตรงฐาน แม่งเอ้ยซอมบี้ แล้วก็เจอคนแม่งขับรถสปอร์ตหนีกูเป็นเลย
ฮะ
เจอคนขับรถสปอร์ตหนีไปเลย
ถึงฐานยัง
อยู่บนฐานอุ้ยรถสปอร์ต
ตามนะเว้ย
อุ้ยเหี้ยขอโทษ กูขอโทษ
ตามมองไม่เห็นเองเลยนะเว้ย
ยิงรถไปนัดหนึ่ง จริงดิ
บอกแล้วว่าฐาน
อยู่บนหัวมึง
เรามันเจ๋งเว้ย
ไอ้เหี้ยชุดมึงโย่อะ
bandit ไง
บอซบโยบอซบบอโช
ชุด bandit ไงชุดเนี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหล่อกว่ากูอีก
ชุด bandit เองลองกดดูสกอร์แล้วดิ เห็นว่าคนที่สี่อ่ะฆ่าคนไปละ3คนอ่ะแม่ง bandit เลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูเป็นคนที่ห้าเนี่ย
โอ้ ของไม่ค่อยมีตอนนี้นะครับ
ไม่มีแหละตอนแรกจากที่มีเยอะแยะ
ยายเอาไปมั่งเอ้ย หายเลย ยายเอาไปมั่งก็ได้นะ
กระโดด นี่ทำไมคนแถวนี้ทำไมมีแต่คนชอบมาแถวนี้วะ
ยาจะหมดแล้วว่ะ
ไอ้ตั้มทำไมมีแต่คนชอบมาแถวนี้วะ
มันก็มีดิ ก็แถวนี้มันเป็นเมืองไอเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มาเก็บของเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ย กูไม่ขึ้นฐานบนไม่ได้เลยหรอ
คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาลงเลยนะครับ ไอคนนั้นแม่งก็ เองไปดูคลิปแล้วโอ้โหสุดๆอ่ะเดี๋ยวจะเอาลงกันเนี่ย จะจบคลิปแล้ว
นะ กูจะไปดูแล้วก็ ไลค์
อ๋อตอนนั้นคอมเมนต์ทำไมอ่ะเอาคอมเมนต์ออกให้ด้วยละกัน
ให้ได้ ไลค์ให้ได้
อย่าลืมเอาคอมเมนต์ออกนะเฮ้ย
คอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ดีๆ
เองคอมเมนต์นำไว้อ่ะ
คอมเมนต์ดีๆ
แม่งไม่ไลค์เลยแม่งกดคอมเมนต์ตูใช่ บ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยของเต็มแม่งต้องซื้อกระเป๋าก่อนดีกว่าลืมไป
เดี๋ยวเอาตัวออกแล้วกันนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหน้าโคตรโจรเลย <laughs> แบนดิต โอเคจบคลิปแล้วนะครับ
อ่ะ
บาย
ไอ้ตั้มมันอยู่ตรงไหนวะ
บายเจอปืน